สวัสดีครับ พบกับผมหมีเหงา Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Diablo 3 Challenge Rift ที่ 158 Legacy of Dream Wizard นะครับ โดยเซตของ Challenge Rift ในครั้งนี้นั้น ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ นอกจากไอเทมชิ้นเดียวที่เราควรรู้จักนั่นก็คือ Etched Sigil ซึ่งความสามารถของ Etched Sigil นั้นก็คือ เมื่อเราใช้สกิลอะไรก็ตามที่ใช้ Arcane สกิลอีกสกิลหนึ่งที่เราใช้ Arcane เช่นกันก็จะออกมาด้วย โดยใน build นี้จะมีสกิลที่ใช้ Arcane ทั้งหมด 2 สกิลด้วยกันก็คือสกิลแรก Disintegrate โดยสกิลนี้เป็นสกิลปล่อยแสงเผาผลาญศัตรูเป็นลำแสงออกมา อีกสกิลหนึ่งก็คือ Hydra ซึ่ง rune ที่ใช้ก็จะเป็น Mammoth Hydra เป็นการเรียก Hydra ตัวใหญ่ที่จะปล่อยไฟเป็นทางเพื่อเผาผลาญศัตรูครับ โดยวิธีการเล่น Challenge Rift ในครั้งนี้ก็คือการเดินไปเรื่อยๆ เมื่อเจอศัตรูก็ให้ใช้สกิล Disintegrate ซึ่งด้วยไอเทม Etched Sigil นั้นจะทำให้เมื่อเรายิง Disintegrate ใส่ศัตรู Hydra ก็จะออกมาด้วยในเวลาเดียวกัน นั่นก็คือพื้นฐานในการลง Challenge Rift ครั้งนี้สำหรับผมแล้ว Challenge Rift ครั้งนี้เป็น Challenge Rift ที่ค่อนข้างง่าย และ ทำได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งผมคิดว่าทางบริษัทก็คงคิดแล้วว่าให้ผู้เล่นนั้นได้เริ่มต้นอย่างรวดเร็วและง่ายดายโดยการลง Challenge Rift ที่ง่ายให้กับเรานะครับ ผมจะขออนุญาตรันคลิปนี้จนจบเพื่อให้เพื่อนๆได้ดูวิธีการเดิน Challenge Rift และแมปคร่าวๆ จะได้ไม่หลงทางกันนะครับ เพราะผมมีหลงทางหนึ่งครั้ง หากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ หรือหากมีข้อติชมใดๆ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้ หรือเข้าเพจ Facebook ของผมที่หมีเหงา Channel ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Your grave awaits. Your defenses are nothing.
I am unstoppable.
โอเค